อ๋อเมื่อไหร่พวกเขาจะมาเนี่ย อะนั่นไงนั่นไงหืม ย่า ขอโทษนะที่พวกเรามารับช้าล่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ รถมันเต็มนะ ไม่เป็นไร ฉันขอเบียร์นะ นี่มันเบียร์ฉันนะพิงกี้พาย แล้วนะ เดี๋ยวฉันใช้เวทมนต์ลอยไปก็ได้พวกเธอไปเลย โอเค ขอบคุณนะลาลิตี้ ไปกันเถอะฟลัตเตอร์ชายจ้ะ ว้าว เมื่อไปถึงโรงเรียน นี่ไงนี่ไงโรงเรียน โอเค เราไปนั่งประจำที่กันเถอะ เอาเลยจ้ะทุกคน ปิดเทอมอยากสนุกกันไหมเอ่ย สนุกค่ะ โอเคครูจะขอประกาศคนที่สอบได้ที่หนึ่งก่อนนะ คนที่สอบได้ที่หนึ่งคือ ฟลัตเตอร์ชายจ้า เอ้ยไม่ใช่ คนที่สอบได้ที่หนึ่งคือทไวไลท์วันนี้ทไวไลท์มาไหม ไม่มาค่ะ ไม่เป็นไร คนสอบได้ที่สองคือแรลิตี้ค่ะ yes yes ดีใจด้วยนะ ขอให้เธอรักษาตำแหน่งไว้นะ แต่ถ้าเกิดเธอได้ที่หนึ่งของแชมป์ทไวไลท์ก็ดีสิ ไม่ดีกว่าค่ะ หนูไม่อยากทำให้เพื่อนเสีย